กลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมนะก็ดูแล้วเนี่ยยังเป็นกลุ่มที่
อืมครับ
ยังฝากผีฝากไข้ได้
อ่าฮะ
ยามตลาดผันผวน ยามตลาดขาขึ้น
ครับ
ก็ดูแล้วเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีความมั่นคงสูง
อืมฮึ
แล้วก็ในแง่ของสถานะทางการเงิน
ครับ
นะผู้เล่นรายหลัก
อืมฮึ
ในอุตสาหกรรมนี้ก็ดูแล้วยังคงมีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างพัฒนาการให้ได้เห็นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
รายงานล่าสุดอ้างอิงข้อมูลจาก Refinitiv Consensus จำนวน สิบหก โบรกเกอร์ด้วยกัน ประเมินรายได้รวมของ ADVANC นะครับ หรือบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยเอาเฉพาะรายได้รวมในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท โดยมีกำไรสุทธินะครับช่วงไตรมาสสี่อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท และกำไรสุทธิทั้งปี สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ขณะที่ในปี หกเจ็ด ก็คือปีนี้ ประมาณการรายได้รวมนะครับขยายตัวมาอยู่ที่ สองแสนหกพัน ล้านเศษ โดยจะมีกำไรสุทธิขยายตัวมาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ทางนี้ครับให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ สองร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบสี่ สตางค์
อืม
นะ
ครับ
ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันก็ถือว่ายังคงกว้างพอสมควร
อืมนะครับอันนี้ในส่วนของ ADVANC นะครับหรือว่าตัวของ เอ เอส นั่นเองนะครับมาอีกหุ้นหนึ่งครับ True Corporation จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น True นะครับอันนี้ สิบเอ็ด โบรกเกอร์นะครับมีการประมาณการในแง่ของรายได้รวมของปี หกหก ไว้ก่อนนะครับว่ารายได้ปี หกหก เนี่ยจะรายได้รวมจะอยู่ที่ระดับ สองแสนเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท โดยไตรมาสสี่เนี่ยจะมีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่ว่าจะมีผลขาดทุนในไตรมาสสี่นะครับประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็ทำให้ทั้งปีนะครับในปี สองพันหกสิบหก เนี่ยคาดว่าจะมีผลขาดทุน หกพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท ส่วนปี สองพันหกสิบเจ็ด คือปีนี้นะครับรายได้รวมมีการคาดการณ์จะอยู่ที่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท แล้วก็ยังยังมีผลขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสองแปด ล้านบาทนะครับก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยจาก สิบเอ็ด โบรกเกอร์นะครับ เจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์ด้วยกัน ถ้าดูจาก upside ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวสำหรับ True นะครับ เพราะว่าปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
ก็นี่เป็นความเห็นโดยรวมนะครับเป็น consensus ที่รวบรวมมา
ครับ อือหือ
อย่าง ADVANC นี่ สิบหก Broker True นี่ สิบเอ็ด Broker
ครับ
ทีนี้เอาแบบ เฉพาะเจาะจง
อือหือ
เป็นความเห็นจากนักวิเคราะห์อาวุโสนะซึ่งท่านก็เชี่ยวชาญชำนาญการในธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม
ครับ
คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ก็ได้กล่าวถึงทิศทางหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในปีนี้ คาดการณ์ว่าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยนับเป็นปีแห่งการควบรวม
อ่า
เพราะมีทั้งเรื่องของ True ดี แท็ก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ เอ ไอ เอส Fiber และ สาม บี บี
อืม
ทั้งนี้ประมาณการผลการงานของ ADVANC ในปีนี้นะครับ คาดการณ์ว่ากำไรปกตินั้นจะมีการขยายตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วน True เนี่ยคาดว่าปีนี้จะยังคงมีผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการขาดทุนที่ลดลง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งปี หกหก งบยังไม่ออก แต่คุณพิสุทธิ์ทำตัวเลขไว้ว่าน่าจะขาดทุนอยู่ที่ประมาณ
อ่า
ห้าพัน ล้านบาทอย่างไรก็ดี
อืม
การแข่งขันในธุรกิจมือถือและอินเทอร์เน็ตบ้านลดลง
ครับ
จากการควบรวมกิจการในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งของ True เองเนี่ยไตรมาส หนึ่งถึงสาม น่าจะเป็นภาพของการขาดทุนที่ลดลงต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ในช่วงไตรมาส สี่ เนี่ยอาจจะถึงจุดคุ้มทุน หรือว่า break even point ได้ แล้วก็จะเริ่มพลิกกลับมามีกำไร ได้เป็นครั้งแรกหลังจากควบรวมกิจการในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ซึ่งตรงนี้ถือว่าสอดคล้องกับที่เรา
ครับ
นำรายงานไปเมื่อช่วงก่อนสิ้นปี
ครับ
นะฮะที่มีแหล่งข่าวระดับสูงของ True รายหนึ่ง
อืม
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
ครับ
โดยส่งสัญญาณว่าปีนี้ น่าจะเห็นการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แต่จะเป็นการขาดทุนที่ลดลง
ฮะ
ในลักษณะขั้นบันได
อ่าอ่าใช่
นะก่อนที่จะ เริ่มพลิกมามีกำไรได้เป็นครั้งแรก
อืม
ในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืมนะครับแล้วก็ในมุมของการลงทุนในหุ้นในกลุ่มสื่อสารกันบ้างนะครับคุณพิสุทธิ์มองว่าในปีนี้นะครับ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นปีแห่งการเริ่มลงทุนในหุ้นกลุ่มสื่อสาร และก็จะเป็นปีที่น่าสนใจจากนักลงทุนทั้งสถาบันในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับรวมถึงนักลงทุนส่วนบุคคลด้วยนะครับโดยความน่าสนใจของหุ้นกลุ่มนี้ก็คือผลประกอบการที่จะเป็นตัวชี้นำในแง่ของราคาหุ้นหรือมูลค่าหุ้นนะครับโดยปีนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนจากการแย่งลูกค้ากันแบบในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมาเป็นรักษาลูกค้ามากขึ้นนะครับจากเดิมในแข่งกันในแง่ของแย่งลูกค้าแต่ปีนี้จะเป็นการรักษาฐานลูกค้าไว้อันที่สองคือต้นทุนในแง่ของการจัดการลูกค้าเนี่ยจะลดลงแล้วก็ซึ่งต้นทุนในแง่ในแง่ของการหาลูกค้าหลักเนี่ยมีอยู่สามเรื่องก็คือหนึ่งค่าอุดหนุนตัวเครื่องมือถือเนี่ยจะลดลงเพราะที่ผ่านมาด้วยการแย่งลูกค้าอ่ะก็ขายของถูกแล้วก็เน้นเข้ามานะครับอาจจะเห็นค่าแรกเข้าในการติดตั้งของอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยแน่นอนนะฮะจะเพิ่มขึ้นนะครับอันที่สองคือค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้กับตัวแทนขายและค่าใช้จ่ายในแง่ของการตลาดหากว่าเลิกการแข่งขันการแย่งลูกค้าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะลดลงนะครับอันนี้ในส่วนที่คุณพิสุทธิ์มองว่าไอ้ค่าใช้จ่ายด้วยความที่การแข่งขันเนี่ยมันไม่ดุเดือดเหมือนปีสองปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นต้นทุนต่างๆที่จะต่อกรหรือไปแข่งขันในทางการตลาดก็จะปรับลดลงด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะ
อืม นี่ก็มี การแทงเป้านะฮะ
ครับ
อย่างในตัวของ ADVANC เองเนี่ย ซึ่งก็ระบุว่าปัจจุบันระดับราคาถือว่า เป็น valuation ที่แข็งแรง
ครับ
มีความปลอดภัยสูง
อืม
แล้วก็ยังอยู่ในรอบวัฏจักรของธุรกิจที่ดี
ครับ
แล้วก็เป็นหุ้น ตัวแรก ๆ เลยนะ
อือฮึ
ที่นักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนด้วย
อืม
ช่วงนี้เองราคาหุ้นอาจจะยังไม่ขยับเขยื้อนไปไหนไกลมากเนื่องอาจจะมีปัจจัยที่เป็น
ครับ
overhang ก็คือความกังวลที่มันติดสอยห้อยพ่วง
อือฮึ
มาจากการไปซื้อกิจการของ สาม บี บี แล้วก็ Just Eat
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย ADVANC ต้องไปกู้เงินมาประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
อือฮึ
ก็จะส่งผลให้อัตราส่วนทางการเงินนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะตัวหนี้สินต่อทุนเนี่ยมันขยับเพิ่มขึ้น มาอยู่ที่ระดับเกือบ สาม เท่านะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มีการปรับลดเงินปันผลในอนาคตหรือไม่ เพื่อที่ทำให้สัดส่วนหนี้สินต่อ
อ่า
อี บิทดา นั้นปรับลดลงนะ อย่างไรก็ตาม ถ้าผลประกอบการในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ออกมา
อือฮึ ครับ
แล้วมันดีเหมือนกับที่มีการคาดการไว้
อ่า
พร้อมกับการประกาศจ่ายเงินปันผล
อือฮึ
ที่ยังอยู่ในระดับปกติ
อ่า
ตรงนี้เองคุณพิสุทธิ์มองว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
ที่ทำให้ราคาหุ้น ADVANC เนี่ย
อือฮึ
ปลดเปลื้อง
ครับ
พันธนาการก็คือพวก overhang ต่างๆ ให้สามารถกลับมาวิ่ง
อือฮึ
ได้อย่างคล่องตัวอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ อ่าอ่า
พูดง่ายๆคือมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นแรง
อ่าอ่าใช่
ถ้าผลประกอบการออกมาดี
ครับ
และประกาศจ่ายปันผลในระดับปกติ
อือฮึ
ไปพร้อมๆกัน
ครับ
ราคาตอนนี้มันนิ่งๆ แกว่งรอ
อ่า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 
เป็นลักษณะแกว่งรอ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พร้อมกันนี้เองเนี่ยในตัวของ True
อือฮึ
True เนี่ย ตลาดมีความคาดหวังมูลค่าจากการควบรวมกับ ดี แท็ก
อือฮึ
ไว้ค่อนข้างสูง
ครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามีข่าวร้ายเกิดขึ้น
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นกู้ที่ขายไม่หมด
ครับ
เรื่องขององค์กรองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคที่ไปฟ้องกสทชกรณีควบรวม True กับ ดี แท็ก ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย และศาลปกครองสูงสุดนั้น สั่งให้ศาลปกครองกลาง
อือฮึ
รับคดีไว้พิจารณาจากก่อนหน้านี้ศาลปกครองกลางก็คือศาลชั้นต้น
ครับ
มีคำสั่งไม่รับคดีไว้พิจารณา
อ่า
ฉะนั้นการกลับคำพิพากษาตรงนี้ หรือว่าการกลับคำสั่งตรงนี้ขออภัยนะฮะก็ถือว่าเป็นเซนติเมนต์เชิงลบ
ครับ อืม อืม
อย่างมากต่อหุ้นของ True
ครับ
นอกเหนือจากนี้ยังมีกรณีข้อพิพาทกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่า เอ็น ที ล่าสุดก็มีเรื่องของการร้องเรียนคุณภาพสัญญาณ
ครับ
และราคา อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะในเชิงของ valuation คุณสุประชัย
ครับ
คือก่อนหน้าที่จะมีการควบรวมกันเนี่ย
อือฮึ
หรือถ้าแยกกันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แบบที่ไม่ได้มีการควบรวม
ครับ
มูลค่าเหมาะสม ของ ดี แท็ก อยู่ที่เพียง สามสิบเอ็ด บาท
อือฮึ
และ True อยู่ที่เพียง สามบาท สิบ สตางค์
อืม
เทียบกับปัจจุบันนั้น
ครับ
ประมาณการเนี่ยของ True ที่ควบรวม ดี แท็ก เข้ามาแล้วอยู่ที่ เก้า บาทต่อหุ้น
อือหือ
แล้วราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้า บาท
โอ้โห
คือแม้ราคาปัจจุบันจะยังต่ำกว่าเป้าหมายอยู่เยอะนะ
อ่า
ถึงเกือบเท่าตัวเนี่ย
ครับ
อ่ะแต่มันก็ยังสูงกว่า
อือหือ
มูลค่าที่ประเมินเอาไว้หากไม่มีการควบรวมเกิดขึ้น
อืมอืมอืม
ว่าไม่มีการควบรวมนี่แค่สามบาทกว่าเองนะ
อ่าใช่ใช่นะครับอันนี้ก็ในมุมมองของเอ่อของคุณพิสุทธิ์นะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็โอเคลงมาลึกจริงๆสำหรับ
อืม
True ถ้าเขาแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ก็การกลับมาก็น่าสนใจแต่ Advance เนี่ยแข็งอยู่แล้ว
ครับ
รอว่าไอ้เรื่องปันผลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันปกตินะน่าสนใจเลยนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มที่สถาบันชอบด้วยนะสำหรับ ADVANC นั่นเองนะครับ